อุ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย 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 ไอเตียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย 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 ผ้าห่มยังกับเหล็กเลย เอฟเกาะไว้ โอ้ย เกือบไปแล้วไง เฮ้ย เกมแรกก็แหลกไม่ โอ้ย แล้ว ทำไมเพลงมันแปลกๆวะเนี่ย ทำไมเพลงมันแปลกๆวะ ช่างเถอะ โอ้ย ตึ๊ด ตึ๊ด ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ไม่มีอะไร ก้าวที่สามก็ไม่มี ทำไมเพลงมันหลอนๆวะ เฮ้ย เอ้ย เดิน เดินแปลกๆ เอ้ย เอ้ย นั่นใครวะนั่นอะ อุ้ย นั่นใครอะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไฟไหม้ ไฟไหม้ผมว่า ไฟไหม้ผม ช่วยด้วย โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย จะใส่ดีไหมเนี่ย ไฟลุกแบบนี้ แต่ว่าไฟลุกได้ไง ในเมื่อมันมีน้ำ โอ้ย อ้าว ต้องใส่ไงดี คิดก่อน อ้อ คิดออกแล้ว ใช้พลังแห่งการเสกของยังไงล่ะ แล้วมันใช้ยังไงนะ คำสั่ง ต้องเปิดสั่งแซดขึ้นมา แต่ว่าเกมนี้มันไม่มี เอาเฮ้ย อุ้ย ขอโทษนะครับ แต่ผมช่วยคุณไม่ได้ อุ้ย อุ้ย ไอ้ฮิว มันก็บอกให้พระเจ้าเสกออกมาดิวะ โอ้ย เออ จริงด้วย เออ เดี๋ยว น้ำก็อยู่ใกล้ๆนะ ทำไมไม่กระโดดลงไปอ่ะ อุ้ย กระโดดไม่ได้ ขาติด ขาติดไม้ ฮะ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค รู้วิธีละ งั้นก็หยิบก่อน เจอแล้วนี่ ผมจะทำให้คุณไปเกิดใหม่เอง โอ้ย ไม่ใช่ดิเว้ย เอ้ย เอาล่ะ เตรียมดากไว้เลย คุณจะแสบดากแน่นอน รับไป วิ อุ้ย โอ้โห รอดไป อุ้ย ขอโทษครับ ผมยิงพลาด ครั้งนี้โดนแน่นอน เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง โอ้ย โอ้โห กระเป็นกองกระดูก โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย เจ็บหนักเลย โดนระเบิดตัวเองเอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อาวุธอะไรวะ เฮ้ย นายเห็นคมเลย รีบเก็บแล้ว เอ้ย โอ้ย เจ็บหมดเลย โอ้ย เจ็บ เจ็บ ฮู้ ยังดีที่รอดนะ ข้างบนน่ะ อุ้ย แต่ว่าเจ็บหัวนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย หวังว่าจะไม่มีใครยิงนะ แล้วที่นี่มันจะมีคนเหลือวะ เฮ้ย หยุด อย่าขยับ กูมีปืน <gasps> อุ้ย ผมไม่กลัว เพราะว่าผมก็มีปืน แต่ปืนแกอยู่ไหนล่ะ ถ้าแกมีปืนจริงอ่ะ เดี๋ยวผมควักออกมาให้ดู เงียบเงียบเงียบ จังหวะนี้แหละ มึงเสร็จกู ไอ้เขียว บักเขียว อุ้ย บักสมชายดิ โอ้ โอ้ย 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 เจ็บ โอ้ย โอ้ย เจ็บชิบหายเลย <laughs> จริงๆแล้วฉันคือมือปืน ที่ฉันรับจ้างมาเพื่อกำจัดไอ้สมชายนี่แหละ แกไม่รอดแล้ว <laughs> โอ้โห ช่วยด้วย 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 โอ้ โอ้ย เอะ ช่วยด้วย มีใครอยู่แถวนี้ไหม Help me Help me จากบนฟ้าก็ได้ ลงมาช่วยผมหน่อย ผมเจ็บ โอ้ นี่ เพื่อนเรามาช่วยแล้วเยอะ โอ้ย มันผลักกู อ้าว โทษที ซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยแล้ว โอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่จะเอาหมัดมาสู้กับปืนเนาะ ใช่แล้วล่ะ ได้ ยกโต๊ะฟาด โอ้ย ตัวตัวเอง โอ้ อี อุ้ย เรียกเพื่อน อุ้ย ขอกำลังเสริม ตอนนี้โดยด่วนเลย อุ้ย เรียกกำลังเสริมเหรอ ยังไงก็มาสู้ฉันไม่ได้หรอก ยังไงก็มาสู้เราไม่ได้หรอก ดูหน่อย ว่ากองทัพมันจะมาแบบไหน มาบนฟ้าหรือมาจากบนดิน หรือมาจากใต้น้ำ ฉันเองนั่นแหละที่มา นายคือนักดาบในตำนานนี่นะ ใช่แล้วล่ะ ฉันน่ะจะมากำจัดนายและบักสมชาย พร้อมกับเงินค่าจ้างของฉัน 100 ล้านโรบัค ทำไมต้องเอาโรบัคด้วยวะ หุบปากไปซะ แกตาย อือ อีทำไมแทงไม่เข้าอ่ะเนี่ย ผมแข็งแกร่งเกินไปยังไงล่ะ ฮึด โอ้ย ไม่เห็นเจ็บ เอ้ย ฮึด ต่อย เนี่ยป้องกัน โอ้ย โอ้ แรง แรงเกินไป คิดจะมาสู้กับผม คิดผิดแล้วล่ะ ฉันยังไม่คิดผิดหรอกนะ นายนะ ไม่รอดแล้วล่ะ เพราะนี่คือแผนของฉันยังไงล่ะ ว่าอะไรนะ จริงๆแล้ว ฉันคือตัวปลอม ตัวจริงอะอยู่ข้างหลังนาย อ๋อ ตัวจริง ไหนตัวจริงไม่เห็นมีเลย โดนกับดักกูละ ฮึด ยาดาบแทงทะลวงดาก ฮึด อุ้ย แทง อีกแทงเข้าดิวะ แทงเข้าแค่นี้เองเหรอครับ ฮึด ตีลังกา ต่อย ต่อยยังไงวะนั่นอะ โอ้ย โทษทีครับ ฮึด เอ้ย เจ็บคอนิดนึง ฮึด แอนปิโม ปิดซาก เอ้ย ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่นะ นายบอกว่าจะแข็งแกร่งเหมือนในตำนาน งั้นผมขอดาบนี้แทนคุณละกัน เอามา ได้ดาบมาแล้ว แงบ ควงโซ่ไปหนึ่งที เงี้ยว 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 เจียว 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 นี่อย่างเท่เลย ท่อหล่อเท่เลยเท่ ง่ายโคตรเท่เลยใช่ไหม เธอพก ปากไป ไหน จะมีอีกไหมล่ะ แกต้องเจอกับลูกสมุนของฉันอีก 100 ล้านคน 100 ล้านเลยเหรอ เครื่องจะไม่พังก่อนเลยวะ โอ้ ไม่ถึง 100 ล้านด้วยซ้ำอะ สองคน เราจะพูดให้เวอร์เพื่อ แต่แกเดี๋ยวก็รู้เองว่าลูกน้องฉันโหดขนาดไหน รุ่นไหนว่าจะโหดขนาดไหนวะ บอกแล้ว เสียงใครอยู่ข้างหลังวะ แกไม่รอดแน่ ไอ้เหลือง อีด ทาง อุ้ย หลักสิบหัก ทำไมรู้สึกมันไม่มีบาดแผลเลยวะ หรือว่า มันแข็งแกร่งเหรอ ไม่หรอก เอ๊ะ ทำไมมันตัวลางๆ หรือว่ามันใช้พลังแล้วเหรอ อีพลัง พุ่งไปดาวอังคารยาฮุด และทิป โอ้ทีเดียวเลยโอ้ยโอ้ยดาบจิตบัก อุ้ย ไม่ต้องใช้ดาบแล้ว โอ้ย อุ้ยไหนว่าเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันอยู่บนฟ้า เงียบ ฉันมาแล้วฉันขี่หุ่นยนต์ยักษ์มา ไอ้เหลืองแกไม่รอดแน่ อีดโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้เตี้ย มึงขับหุ่นยนต์อยู่ เออกูรู้ อึด อียะโอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ เว็บ หลบแบบดิจิตอลอึด อึดตุ่มต่อยต่อยต่อยเตะ โอ้ย แค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอก อืด โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไป แค่นี้ก็จบแล้วสินะ ยังไม่จบอีกวะ โอ้ครั้งนี้งานใหญ่ ตุ้งตุ้งตึงตึง โอ้โน ซีหายแล้วที่เห็น ไง แต่ว่าฉันแข็งแกร่งขนาดระดับพระเจ้าฉันน่ะสู้ได้และ ก็แค่พุ่งขึ้นไปบนยานมัน แต่ไม่รู้จะโดนไหมนะ เดี๋ยว ฮึด โอ้ย ฮึดปีนลอย บืด พุ่งแบบซุปเปอร์ฮีโร่โอ้ย คิดว่าเบียวเป็นซุปเปอร์แมนนะไอ้เหลืองใส่ เงียบ ฮึดโอ้โอ้ย ฮึดโอ้ยปีน ฮึด น่าจะตรงนี้นะที่ทำลายอ่ะเอ้ย โอ้ย วิน ไหนนะตัวมัน อยู่ไหนเอ้ยเจอแล้ว นายขึ้นมาได้ไงเนี่ย นี่มันหุ่นยนต์ของฉัน นายขึ้นมาได้ แสดงว่านายโหด เดี๋ยวทำไมกูร่วงวะ โอ้ย ต้องปีนขึ้นไปใหม่ อืด บิน อืด อืด กลับมาแล้ว ไอ้หุ่นยนต์ เยอะ โอ้ย ชนต้นไม้ เออ หัว อึด เตะ อือ โอ้ โอ้ย หัวสั่น อึด ไป อือ อือ วี แกบังอาจทำร้ายเพื่อนฉัน แกต้องตาย อืด ส้น อือ ยา เอ้ย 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 ตาย ตาย เอาหัวโขก อือ อืด อือ อือ ทำไมแข็งแกร่งเหลือเกิน ทำไมแกยังไม่ตายอีก กูตายแล้ว โอ้ย กูไม่ฟัง เออ เอ้ย เฮ้อ ฮึด เตะ เออ ฮึด เตะ อือ ฮึด เตะอีก อือ เตะอีก อือ เฮ้ย ฮึด เอ้ย จับ เฮ้ย แล้วก็โยน ฮึด วิ่ง อุ้ย แก้แค้นสำเร็จ เครื่องแหลกมาก ขอพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน เครื่องแหลกมากๆ